มา เฮ็ดหยังนี่
เอาดัก
มากินปลาบ่
หันงู
เออได้หลายบ่
เอาเมื่อแล้วเครื่องคูหน่อย
โอ้กระปูบ่
ป่ามีแต่ปลากระเดิด
โอ้อยู่นี่ว่าเฮ็ดนี่
อืม พี่โดดแล้วยามแถวหนึ่ง
นี่กระปู
เอาเมื่อแล้วหัดคนมาชันเหยื่อมันเป็นซื่อ
โอ้ มีแต่ปลากระเดิด
เดือดโดยโต้มีปลายังแก่
เฮ็ดปลาแดกนะ
Subscribe ขอความกรุณากดติดตามด้วยครับ
ไปเนี่ย เมืองหนองน้ำใสๆเบิ่งท้องฟ้า มืดครึ้ม เป็นคือฝนจะตกนี่ ไป นี่ เดี๋ยวเราจะพา ไปสอนกระปูหน้า ไปกันเลย Let's go ไปเราจะขามไปทางใดนี่ หึ
ทางฟอง
เลิกบ่นี่
เลิกแล้วนะว่ะ
นะฮูบ่ เอามาคู่ คู่มา นี่ลงทางนี้เดี๋ยวปลดเกือบดิ คู่มา
ลงอันน่ะ
เฮ้ยฝาเอาไป ไปก่อน นี่นะลงทางนี้นะ
ทางได้เยอะ
เออไป
อ่า เออบ่เจอน้องมาหรอก
เออย่างฮะ อู้เกือบเปียกละ ใส่เกือบไปเลย
เออเลิกเลิกเลิกวางนี้เลิก
ไป
วางนี้เลิกเลิก
เออพอดีพอดี
อย่าหาอย่าหา
อย่า
อย่าหาเออเออเออ โอเค
เลย
มา บ่ใช่กินเนี่ย
บ่ฝ่าใส่ก็ได้ มือไหน ไปรอด ว่าวดีจ้ะ ไปดี
นั่นเหรอ
<laughs> ข้ากมา เฮ็ดหยังนี่
เอาดัก
มากินปลาบ่
หันงู
เออได้หลายบ่
เอาเมื่อแล้วเครื่องคูหน่อย
โอ้กระปูบ่
ป่ามีแต่ปลากระเดิด
โอ้อยู่นี่ว่าเห็ดนี่
อืม พี่โดดแล้วยามแถวหนึ่ง
นี่กระปู
เอาเมื่อแล้วหัดคนมาชันเหยื่อมันเป็นซื่อๆเดือดโดยโต้มีปลายังแก่
โอ้ มีแต่ปลากระเดิด เห็ดปลาแดกนะ
โอ้ เออ
<laughs> เมื่อยกินเนอะ
ได้ก็ได้ได้อยู่หรอก
โอ้ ไปหาสอนกระปูจังสิได้อยู่บ่
นี่หาแน่ชอบขาตั้ง
สอนกระปูใส่แกงหน่อไม้
เขาไม่ได้สอน เขาไม่ได้ขาตั้งนี่เนาะ น้องไปแล้วมามามาบ้านเนี่ย
เบิ่งดิ กี่ต้มพี่น้องเอ้ย น้ามาให้ยัง บอกหน่อยตี
เขาลงไฟกินกัน
เขาเห็นยังนี่ บ่
ไปยัง
นี่ว่าเขาต้มทอมกันขึ้นมานี่ ป้าห้อยข้าวต้มน้ำกระท่อม อย่าเฮ็ดทิม ไป ขี้เดียด
อยู่ได้วางเราอวยลูก
โอ้เขามาหลินแถวนี้เนาะกลางคืนเนาะ
เบิ่งหาเบิ่งพอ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 
แกเครื่องบ้านนี่ก็ได้มั้ย บ่ไปทางต่อ ปลดเกือบเนาะ
อาเซียนเขา
บรรยากาศ